สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วิโรจน์ ก้าวไกล ชี้นายกยังไงก็รอดคดีอยู่บ้านพักทหารค่ำวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสก้าวไกล โพสต์ข้อความถึงกรณีบ้านพักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเกษียณราชการแล้วยังอยู่บ้านพักทหารโดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงอยู่อาศัยในบ้านพักสวัสดิการทหารตั้งแต่เกษียณในตำแหน่งผบ.ทบ.เมื่อกันยายน ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ หก ปี ซึ่งหากพิจารณาจากระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในอาคารบ้านพักของข้าราชการและลูกจ้างประจำในกองทัพบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในหมวดที่ สาม ในข้อที่ สิบสี่จุดสอง ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าบุคคลที่พ้นจากการเป็นข้าราชการไม่ว่ากรณีใดต้องย้ายออกจากบ้านพักและในข้อที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ยังได้กำชับไว้ด้วยว่ากรณีที่ออกจากราชการไม่ว่ากรณีใดจะต้องย้ายออกจากบ้านพักภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งถ้ายึดหลักตามนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ห้าแปด เป็นต้นไปพลเอกประยุทธ์จะมาอยู่ฟรีในบ้านพักสวัสดิการทหารไม่ได้อีกต่อไปนี่เท่ากับว่าจนถึงปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์ได้ถือวิสาสะอยู่ในบ้านพักสวัสดิการทหารแบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าเช่ามาถึง ห้า ปี แปด เดือนซึ่งจากการหาราคาบ้านเช่าในย่านกรมทหารราบที่หนึ่งเขตพญาไทก็พบว่าค่าเช่าบ้านอย่างต่ำๆก็ต้องมีเดือนละประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่ากับว่าการอยู่บ้านพักสวัสดิการทหารแบบฟรีๆมา ห้า ปี แปด เดือนของพลเอกประยุทธ์ที่มีมูลค่าสูงถึง สามจุดสาม ล้านบาทเลยทีเดียวจากประกาศของปปช.ก็ได้ห้ามมิให้เจ้าพนักงานรัฐรับทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน บาทซึ่งได้ระบุเอาไว้ในข้อ หก วงเล็บหนึ่งอย่างชัดเจนดังนั้นการอยู่บ้านพักแบบฟรีๆของพลเอกประยุทธ์จึงถือเป็นการรับประโยชน์อื่นใดที่เกิน สามพัน บาทแน่ๆเมื่อมาพิจารณาดูรัฐธรรมนูญในหมวดที่ เก้า การขัดกันแห่งผลประโยชน์มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บ สาม ซึ่งได้ระบุเอาไว้ว่าสสและสวต้องไม่รับเงินหรือประโยชน์ใดๆจากหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษนอกเหนือไปจากหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆในธุรกิจการงานปกติซึ่งมาตรา หนึ่ง ร้อยแปดสิบหก ได้นำเอาความในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มาบังคับใช้กับรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีด้วย ในส่วนนี้จึงถือได้ว่าพลเอกประยุทธ์เข้าข่ายการรับประโยชน์อื่นใดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับข้อโต้เถียงว่าทางกองทัพบกมีการยกเว้นให้กับนายทหารที่เกษียณราชการแล้วแต่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเช่นนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสมาชิกวุฒิสภาหรือสวและองคมนตรียังสามารถอาศัยอยู่ได้ตามปกติแต่เป็นการชี้แจงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม นี้เองหลังจากที่พลเอกอภิรัชต์ได้สั่งให้นายทหารที่เกษียณอายุราชการให้ออกจากบ้านพักสวัสดิการภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม ชี้ชัดว่าที่ผ่านมาการที่นายทหารที่เกษียณอายุราชการแล้วยังคงพักอาศัยในบ้านพักสวัสดิการนั้นเป็นการปล่อยปละละเลยของกองทัพบกเองสำหรับข้อยกเว้นก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม นี้เองยิ่งเป็นการผูกมัดว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับประโยชน์อื่นใดมาตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ห้าแปด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม หรือ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือนคิดเป็นค่าเช่ามูลค่าเท่ากับ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทซึ่งก็เกินกว่า สามพัน บาทอยู่ดีสำหรับข้ออ้างชี้แจงว่าเหตุที่ไม่ได้ไปอาศัยที่บ้านพิษณุโลกซึ่งเป็นบ้านพักรับรองนายกรัฐมนตรีเพราะหากไปอยู่บ้านพิษณุโลกก็ต้องมีการซ่อมแซมซึ่งสิ้นเปลืองงบประมาณในประเด็นนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องชี้แจงให้สังคมทราบด้วยว่าบ้านพักที่พลเอกประยุทธ์พักอยู่ในปัจจุบันที่กรมทหารราบที่หนึ่งได้ใช้งบซ่อมแซมหรือไม่ซ่อมแซมมาแล้วกี่ครั้งใช้งบประมาณไปเท่าไหร่มีการออกแบบตกแต่งภายในต่อเติมและดัดแปลงต่างๆจนทำให้บ้านพักนั้นผิดไปจากแบบของบ้านพักสวัสดิการหรือไม่อย่างไรซึ่งหน่วยงานที่จะตอบคำถามนี้ได้คือกรมยุทธโยธาทหารบกนอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกด้วยว่าพลเอกประยุทธ์มีการนำเอาพลทหารไปรับใช้หรือไม่ถ้ามีกี่นายค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆพลเอกประยุทธ์จ่ายเองหรือไม่แม้ว่าหลักฐานทั้งหมดจะมัดแน่นจนดิ้นไม่หลุดขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามด้วยอภินิหารของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่คสช.ได้รังสรรค์ให้มีองคาพยพต่างๆขึ้นมาซึ่งเชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดพ้นข้อกล่าวหานี้ไปได้แน่ๆเพียงแต่สิ่งที่สังคมจับตาและเงี่ยหูฟังอย่างใจจดใจจ่อก็คือสตอรี่ที่จะอธิบายว่าพลเอกประยุทธ์นั้นรอดได้อย่างไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ